สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราหยิบยกเอามาพูดคุยกันเนี่ยเกี่ยวกับบาร์เซโลนานะก็หลายคนน่าจะทราบกันแล้วครับว่าชาบี
อืม ครับ
เอร์นันเดสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะก็เกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะความเปลี่ยนแปลงครับที่เกิดขึ้นกับบาร์ซ่านะว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปในทิศทางดีแล้วกันนะครับถามว่าเอ่อเร็วเกินไปไหมที่จะตัดสินนะว่าชาบีเป็นโค้ชที่ดีหรือเปล่าก็อาจจะยังเร็วเกินไปเพราะว่าเพิ่งคุมทีมสามนัดเองนะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พอมันนานเข้าเราก็จะได้เห็นจุดอ่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเอามาคุยเรื่องที่มันไปในทิศทางบวกก่อนว่ามีห้าข้อเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับนี่เลยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับขอคำว่าชาบี
ชาบี้
โอ้โหสดชื่นมากนี่
อ่า
แล้วก็ฝาก K Plus จากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับตอนนี้เอาใจแฟนเกม Garena ครับเติมเงินบนเติมเกม ดอท คอม เลือกจ่ายด้วย K Plus รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำนะครับก็ใช้ได้ทุกเกมของ Garena อาร์ โอ วี Free Fire Fantasy Town และอื่นๆจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็พิเศษสำหรับแฟนๆ อาร์ โอ วี นะครับก็รับโค้ดดาวน์โหลดทีม อาร์ โอ วี บน K Plus ได้ด้วยครับเพียงแค่เติม สามร้อย บาทขึ้นไปต่อรายการตอนนี้ K Plus ทำธุรกรรมทางการเงินได้ครบถ้วนนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ไม่มีค่าธรรมเนียมก็อย่าลืมโหลดเอามาใช้งานกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราเกริ่นก่อนนิดนึงนะอย่างที่บอกไป
มาลุย อืม
ว่าบาร์ซ่าเนี่ยแต่งตั้งชาบี เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแทนโรนัลด์คูมันนะครับในวันที่หกพฤศจิกายนก็นับจนถึงวันนี้เนี่ยก็เกือบเกือบหนึ่งเดือนและอีกไม่กี่วันก็จะหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็พาทีมลงสนามไปสามนัดยังไม่แพ้แบ่งเป็นชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับชนะเอสปันยอนครับในศึกกาตาลันดาร์บี้ หนึ่งศูนย์ เสมอเบนฟิก้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับเกมลีกบุกถล่มบียาร์เรอัล สามต่อหนึ่ง ก็เป็นการพาบาร์ซ่าเนี่ยเก็บชัยชนะในเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลนี้ด้วยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปกันความเปลี่ยนแปลงห้าข้อที่เกิดขึ้นเริ่มจากข้อแรกก่อนครับ ชาบีเนี่ยรู้ครับว่าจุดอ่อนของบาร์ซ่าคือเรื่องของเกมรับ สามนัดของชาบีเนี่ยเสียไปลูกเดียวก็คือเกมที่ชนะ บี อาร์ เอล หนึ่งต่อสาม แล้วก็เป็นการเก็บ clean sheet เนี่ยสองจากสามนัด ทั้งทั้งที่ก่อนที่ชาบีจะเข้ามาคุมทีมบาร์ซ่าเนี่ยเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่สี่จากสิบหกนัดนะครับเห็นความต่างของสัดส่วน
อืม อืม
ซึ่ง
อ่า
วิธีการแก้ปัญหาเกมรับที่ชาบีทำอย่างแรกเนี่ยคือการใส่ใจเรื่องของการยืนตำแหน่งของผู้เล่นภายในทีมครับหลักๆชาบีใช้เนี่ยคือสองแผน สี่ สาม สาม สลับกับ สาม สี่ สาม นะครับ อันนี้คือ line up ที่เกิดขึ้นในเกมล่าสุดกับ บี อาร์ เอล จะสังเกตว่าในแผง back four เนี่ยมีเซนเตอร์ถึงสามคน นั่นก็คือคู่เซนเตอร์เคราร์ดปิเก้กับโรนัลด์อาราโค แล้วก็ทางแบ็คขวาเนี่ยขยับโยกเอาเอริกกาเซียไปยืนนะครับ แต่ว่าตำแหน่งโดยธรรมชาติของกาเซียเนี่ยคือเขาเป็นเซนเตอร์นะ แต่ความตั้งใจของชาบีคือเวลาตั้งโซนแนวรับเนี่ยเขาก็จะให้กาเซีย หุบเข้ามายืนเป็นเหมือนกับเซนเตอร์ตัวขวาครับ ร่วมกับปิเก้แล้วก็อาราโค แล้วก็ ค่อนข้างกำชับนักเตะว่าพยายามอย่าหลุดตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่ชาบีนะโฟกัสตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีนะครับ ก็พยายามจัดระเบียบเกมรับใหม่ แล้วก็มันทำให้บาร์ซ่าเนี่ยเสียประตูให้กับคู่แข่งได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ นะ ก็แน่นอนว่าฟุตบอลสมัยใหม่นี่เขาส่วนใหญ่หลายๆทีมก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะ คือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย สี่สามสาม มันต้อง สี่สามสาม ทั้งเกมหรอ มันไม่ บางทีไม่ใช่ ตอนเล่นเกมรุก
อืม
ขึ้นเกมอีกแบบนึง เล่นเกมรับยืนอีกแบบนึงนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ผมว่าชาบี้เข้ามาแล้วก็ทำให้เห็นนะว่าสมดุลของเกม สี่สามสาม บาร์ซ่า มันต้องแบบนี้นะ มันต้อง
อืม
ขึ้นมาแล้วมีคนทดแทน มีโลไปซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ย มันเป็น มันเป็นรากฐานของ ของ ผมว่ากาตาลันเขาปลูกฝังสิ่งนี้มาอยู่แล้ว
ใช่
อืม
ครับผม
นะ นะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ มากันที่ข้อที่สองครับ นะ ข้อที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นข้างสนาม อันนี้คือเป็น action แล้วกัน เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ชาบีเอร์นันเดสเนี่ย ถ้าเกิดเห็นความผิดพลาดของนักเตะอะไรนิดนึง ก็จะต้องเรียก senior มาพูดคุยนะครับ แล้วจะเห็นเลยว่ายืนอยู่ข้างสนามเนี่ย เก้าสิบ นาทีใน สาม เกมที่ผ่านมาเนี่ย กระตุ้นลูกทีมเรียกมาคุยแท็กติกตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่แตกต่างออกไป นะ นี่ อ่ะ อย่างที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเบนฟิก้านะครับ พอมีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ชาบี้ก็เรียกปิเก้มาคุยทันทีนะครับ ก็ต้องเคลียร์ชัดเลยว่าไอ้ตรงนี้ต้องไม่เอานะ ต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็มีอีกภาพนึงด้วยครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเอสปันยอนนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ชาบี้ก็เรียกปิเก้กับบุสเกตมานะครับ มาคุยในช่วงครึ่งหลัง ตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่ว่ามีจังหวะที่แบบเกมไม่ค่อยที่จะปลอดภัยสักเท่าไหร่ เหมือนเกือบจะโดนก็เรียกมาสั่งการแท็กติก อันนี้คือจุดที่เขาก็คือแตกต่างอาจจะค่อนข้างเห็นได้ชัดจากตอนที่โรนัลด์คูมันคุมว่า
อืม
อ่า เรื่องของการกระตุ้นลูกทีมอาจจะยังดูเป็น อาจจะยังดูน้อยกว่าชาบีเอร์นันเดส
ใช่นะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบเนี้ยทั้งฤดูกาลหรือเปล่านะ แต่คือสามนัดที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้นั่งที่มานั่งของโค้ชเลยนะ คือยืนในในโซนของของกุนซือตลอด เก้าสิบ นาทีครับ แล้วก็เวลาเหมือนกับนักเตะเสียสมาธิก็คือจะตะโกนแล้วก็เรียกมาพูดคุย อันนี้คือสิ่งที่ ผมว่าแฟนๆบาร์ซ่าเองก็เห็นถึงความแตกต่างจากตอนที่คูมันนะครับ ถามว่าคูมันเคยทำลักษณะแบบนี้ไหม ก็มีนะ แต่คือน้อยกว่าชาบีอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่ามันก็อย่างว่าครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของกุนซือแต่ละคนด้วยนะ มันมันมีความแตกต่างกันนะครับ บางคนเขาก็รู้สึกว่าเขา สั่งแท็กติกของนักให้กับนักเตะไปตั้งแต่เริ่มเกมไปแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรจะต้องมาติวเพิ่มเติม แต่คือชาบีไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ก็มีการสั่งการอยู่ตลอดเวลา นะอันนี้คือคือข้อสอง
ครับ
ทีนี้ข้อที่สามครับ
อ่า
คือชาบีเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับตำแหน่งปีกขวาเป็นพิเศษ สามนัดที่ผ่านมาครับ ชาบีเลือกใช้ปีกขวาที่แตกต่างกันเนี่ยสี่คน ประกอบไปด้วยอีเลียส อาโคมาช กับอัปเดอาซูซาลีนะครับสองดาวรุ่ง จากทีมสำรอง ยูซุฟเดเมีย และอุสมานเดมเบเล่ซึ่งแผนของชาบีเนี่ยจะเน้นการคุมเกมแดนกลางครับ แล้วก็จะคอยให้ปีกขวาเนี่ยเปิดพื้นที่ในการเล่นของสนามให้มีความกว้างมากขึ้น เพื่อใช้สำหรับการโจมตี อันนี้คือภาพแรกจะสังเกตนะครับว่า ผู้เล่นตำแหน่งปีกขวาในภาพนี้คือเดมเบเล่ นะจะโยกออกไปครับ คือเปิดพื้นที่ให้กว้างมากที่สุด แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะยืนคุมโซนกันนะครับ แล้วก็เปิดตรงส่วนนั้นเนี่ยเวลาใช้การโจมตีก็จะใช้ปีกขวาที่มีสปีดมีความเร็วนะใช้ในการกระชากลากเลื้อยตรงบริเวณโซนริมเส้น ภาพต่อมาครับ สังเกตตรงมุมขวาสุดด้านล่างนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของเจ้าหนูยูซุฟเดเมีย
อ่า
นะอันนี้ก็คือเกิดขึ้นในเกมกับเบนฟิก้าเหมือนกันนะครับ
ครับ
จะสังเกตว่ายืนฉีกออกไปเลยนะยืนห่างจากเพื่อนมากที่สุด เพื่อให้พื้นที่มันเปิดได้อย่างกว้าง แล้วก็อีกภาพหนึ่งครับ อันนี้คือ อีเลียส อะโคมาชนะครับปีกดาวรุ่งจากลามาเซียนะนี่ก็ขยับนะจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าคือไม่ได้หุบเข้ามาตรงกลาง คือมันจะแตกต่างจากตอนที่เป็นเอ่อ ลีโอเนลเมสซี่ตอนนั้นเนี่ยเรานั้นน่าจะนึกภาพออกเมสซี่จะเป็นปีกขวาในลักษณะที่คอยหุบเข้ามาช่วยกับช่วยเพื่อนถูกไหมครับตรงกลาง
อืม
ลงมาแบบล้วงบอลลงมาคอยเชื่อมเกม
ครับ
แต่ระบบของชาบีไม่ทำแบบนั้น ปีกขวาคุณมีหน้าที่เป็นปีกขวา แล้วแตกต่างจากทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับ
อา
ปีกทางฝั่งซ้ายเนี่ยคุณจะต้องหุบเข้ามาเพื่อเล่นกับเพื่อนในพื้นที่ตรงกลางสนาม แต่ปีกขวาคุณห้ามหุบเข้ามาเด็ดขาด คุณจะต้องยืนห่างออกไปเลยนะ เหมือนกับแยกโซนการเล่นที่มันเห็นความต่าง
อืม
แล้วก็เห็นภาพที่มันชัดมากๆ
ครับ
ตรงจุดนี้
ครับ
ไม่แปลกใจครับว่าทำไมชาบีถึงชอบผู้เล่นอย่างอุสมานเดมเบเล่นะเพราะว่าเดมเบเล่เป็นนักเตะที่มีความเร็ว มีทักษะการเลี้ยงบอลหนึ่งต่อหนึ่งที่มีความสำคัญกับระบบการเล่นในลักษณะแบบนี้มากๆ ชาบีให้สัมภาษณ์ถึงเดมเบเล่เอาไว้นะครับเขาบอกว่าในตำแหน่งของเดมเบเล่เนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดว่าเขาปราศจากอาการบาดเจ็บ เดมเบเล่มีระดับที่สูงมากสร้างความแตกต่างได้
อืม
เพราะว่าเป็นนักเตะตัวท็อปของโลกคนหนึ่ง แต่จำเป็นต้องมีฟอร์มที่สม่ำเสมอมากกว่านี้
อืม คือ คือพอเมื่อกี้ผมเห็นภาพที่ขวัญยกตัวอย่างมาให้ดูว่าเดมเบเล่ยืนชิดขวาเลยใช่ไหมกับหรือไม่ก็ปีกอีกคนนึงจะใครลงก็ตามจะต้องชิดด้านขวา
อืม
แล้วพอมาดูข้อแรกที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ว่า เอริกกาเซียส่วนใหญ่เล่นแบ็คขวาใช่ไหมในช่วงนี้
อืม
แต่เอริกกาเซียจะเติมน้อยกว่าใช่ไหมจะจะยืนเป็นเหมือนเซนเตอร์ตัวที่สามเวลาตอนขึ้นเกมรุกซึ่ง่นั่นแปลว่าแบ็คฝั่งซ้ายมันโลขึ้นสูงกว่าเวลาตอนเล่นเกมรุก
ใช่ ใช
แสดงว่าไอ้ชิดริมเส้นฝั่งซ้ายน่าจะมีแบ็คที่ชิดริมเส้น
อืม
แต่ฝั่งขวาเนี่ยเมื่อแบ็คไม่ได้เติมอ่ะ
อืม
ผมว่ามันก็ make sense ที่ว่าชาบี้จะวางแท็กติกในเบื้องต้นเนี่ยให้ปีกด้านขวาชิดริมเส้นไว้ก่อน เพราะมันไม่ได้มีแบ็คเติมขึ้นมาไง
ถูกต้อง ถูกต้องแบ็คจะเติมน้อย
เออก็คือเป็นแท็กติกที่ อ่า แบ็คจะเติมด้านซ้ายเอา ใช่
อืม ถูกต้องเพราะว่าแบ็คทางฝั่งซ้ายอ่ะ
อันนี้ก็คือแท็กติกที่เขาวางมา
แบ็คทางฝั่งซ้ายส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นแผง
อืม
back four อ่ะคือมันเป็นจอร์ดี้อัลบาเรื่องของการเติมเกมรุกอ่ะมันจะทำได้ดีมันจะทำได้ดีมากกว่าทางฝั่งขวาอยู่แล้ว
ใช่ อ่าแต่ แต่ แต่ทีนี้นี่คือในส่วนของเซจิโยเดสนี่มาหรือยัง
นะครับ
คือ คือหายเจ็บอยู่หรือยังไง
อันเนี้ย อันเนี้ยคือจุดที่ต้องต้องตามดูกันต่อว่าถ้าเกิดแบ็คขวาตัวบุกกลับมาได้ สมมติเป็นเซจินโยเดสหรือแม้กระทั่งดานิเอลเวสพร้อมลงสนามเนี่ย ระบบการเล่นในลักษณะแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ชาบียังจะให้ปีกขวาแบบยืนชิดเส้นเหมือนเดิมไหมอันเนี้ยอันเนี้ยต้องรอดูนะครับ
ครับ อ่า
อืม
โอเค อันนี้ก็เคลียร์ข้อที่สามนะครับ มาดูข้อที่สี่ บทบาทอีกอันนึงที่เห็นเลยว่าตรงมิดฟิลด์เนี่ย ชาบี้ เอร์นันเดสมีการมอบหน้าที่บทบาทให้กับแฟรงกี้เดยองในการมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่ายุคก่อนหน้านี้นะครับ เดยองเนี่ยในสามเกมที่ผ่านมามีทำไปแล้วหนึ่งประตูนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ออกสตาร์ตตัวจริงทุกนัด แล้วก็ตำแหน่งการยืนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวซ้ายนะครับในระบบ สี่สามสาม รวมถึงยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง ร่วมกับเซกิโอ บุสเกตด้วยในบางจังหวะนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือชาบี้เนี่ย
อืม
มักจะพยายามให้บทบาทของเดยองเนี่ยขึ้นไป เวลาตอนเซตเกมรุกเนี่ยก็จะมีการวิ่งสอดขึ้นไปบ้างอ่ะอย่างที่เห็นในภาพนี้ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าก่อนอันนี้เราจะเห็นบทบาทเขาในในยุคของโรนัลด์คูมัน บางทีมียืนต่ำยืนเป็นตัวรับแต่ว่าอันเนี้ยจะหาโอกาสในการสอดขึ้นไปอ่าอย่างที่เห็นในภาพนี้
อืม
หรือเดี๋ยวมีอีกภาพหนึ่งด้วย อันนี้เราจะอ่าให้เพื่อนๆดูด้านบนนะครับ ด้านบนที่จะมีตัวหนึ่งอ่าถ้านับจากด้านบนลงมาเนี่ยนับเป็นรับลงมาเป็นตัวที่สองที่กำลังเหมือนจะวิ่งเข้าไปในโซนของคู่แข่ง อันนั้นคืออ่าเดยองนะ ซึ่งนั่นนั่นเป็นบทบาทที่ถูกวางมาให้เขาวิ่งสอดเข้าในพื้นที่เข้าทำด้วย
อืม
เหมือนกับว่ามอบบทบาทให้ตอนนี้เป็นกึ่งกึ่งผู้เล่นหมายเลขแปดที่
อืม
ที่ผสมกันระหว่างหมายเลขแปดแล้วกึ่งกึ่งมีหมายเลขสิบผสมด้วยหรือเปล่านะ ถ้าบทบาทที่วางเอาไว้แบบนี้นะครับ
อืม ใช่
อืม
คือถามว่าในยุคของคูมันน่ะมีไหมมีแต่ในช่วงหลังๆก่อนที่คูมันจะโดนปลดออกจากตำแหน่งเนี่ยไอการมีส่วนร่วมกับเกมรุกของเดยองมันหายไปครับคือเขากลายมาเป็นแบบมิดฟิลด์ตัวต่ำซะส่วนใหญ่ทั้งๆที่ผมเนี่ยพูดเอาไว้เสมอนะว่าจุดเด่นที่มันน่าสนใจของตัวของเดยองเนี่ยคือความคล่องตัวการไปกับบอลและเขามีทักษะการครองบอลเนี่ยที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะคือครองบอลแล้วแย่งบอลยากแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการ off the ball นะครับการวิ่งโดยที่ไม่มีบอลเนี่ยเขาเป็นคนหาตำแหน่งได้ดีเพราะนั้นเพราะฉะนั้นชาบีอาจจะเห็นข้อดีตรงจุดนี้นะครับก็เลยสอดแทรกการมีส่วนร่วมกับเกมรุกให้กับเดยองมากยิ่งขึ้นก็เดี๋ยวดูกันว่าในระยะยาวนะเขาจะสามารถทำประตูได้มากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าในสามเกมที่ผ่านมาของชาบีเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเดยองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ล้ำหน้ามากที่สุดภายในทีมบาร์ซ่านะเวลาเพื่อนเปิดบอลให้เขามักจะแลบขึ้นไปในพื้นที่ของคู่แข่งแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อนหลายครั้งเลยนะครับนี่คือแสดงให้เห็นถึงถึงสิ่งที่โค้ชพยายามจะสอดใส่เข้าไปให้กับตัวของนักเตะ
ครับ อืม ครับ ครับผม
ทีนี้ ข้อที่ห้าความเปลี่ยนแปลงข้อสุดท้ายนะครับตั้งแต่ที่ชาบีเข้ามาก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของการฝึกซ้อมเป็นพิเศษนับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทีมเนี่ยยังไม่อนุญาตให้นักเตะมีวันพักเลยแม้แต่วันเดียวนะครับจนกระทั่งมาจนถึงวันอังคารแล้วก็วันพุธเนี้ยสองวันที่ผ่านมาเนี่ยให้นักเตะพักสองวันแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งคือวันพฤหัสบดีหลังจบเกมกับบียาเรอัลครับนับตามเวลาที่สเปนนักเตะบาร์ซ่าเนี่ยแข่งจบแล้วเดินทางกลับถึงบ้านตีสามบางคนตีสี่นะครับเพราะว่าบอลกว่าจะเตะจบก็คือเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ไหมครับกว่าจะเดินทางกลับถึงบ้านก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงพอนักเตะกลับถึงบ้านตีสามตีสี่ปรากฏว่าชาบีเรียกมาซ้อมสิบโมงครึ่งของเช้าวันถัดไป
อืม
คือโอ้โหซ้อมแบบเข้มข้นมากๆนี่คือสิ่งที่ชาบีเห็นนะครับถึงจุดอ่อนของบาร์ซ่าอีกเรื่องนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยของบาเบเด้กิเก้เซเตียนหรือโดนัลด์คูมัน การซ้อมมันมันยังมันยังมีความเข้มข้นน้อยครับซึ่งชาบีก็เข้ามาเพิ่มเติมตรงส่วนนี้นอกเหนือจากนั้น
ครับ
ชาบีเนี่ยเพิ่มโปรแกรมการลงฝึกซ้อมก่อนเกมทุกนัดด้วย นะครับคือวันไหนคุณมีเตะสมมติคุณเตะช่วงค่ำ นะทุ่มหนึ่งสองทุ่มตามเวลาที่สเปนเนี่ยประมาณสิบโมงเช้าคุณต้องมาฝึกซ้อมที่สนามมาคุยแท็กติกเดินทางไปสนามพร้อมกันนักเตะไม่มีการขับรถแยกมาคนเดียวนะครับต้องไปรถบัสของสโมสรด้วยกันต้องนั่งด้วยกันต้องอยู่ต้องใช้ชีวิตกินรับประทานอาหารร่วมกันตลอดนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นข้อสุดท้าย
อืม อันนี้ก็คือการ การที่เขาเรียกว่าซ่อมจากพื้นฐานเลย ผ อ่าคือ
อืม
คือแน่นอนบาร์ซ่าเนี่ย ถ้าว่ากันถึงปัญหาคือผมว่าอยู่ที่เรื่องการเงินนะ การจะเสริมทัพเนี่ยผมว่าก็ทำได้ แต่ผมว่ามันก็จะต้องผ่านการขายนักเตะ หรืออะไรต่างๆนานาก็ตาม แต่ว่าก็จะไม่ได้มีงบประมาณเหมือนแบบยุคเมื่อ สามสี่ ปีก่อนที่ โอ้โฮ ทุ่มไม่อั้นแล้ว ต่อไปเนี้ยคือทำอะไรก็จะต้องสมเหตุสมผลถูกไหมขวัญ
อืม
ลามาเซีย ดังนั้น
ใช่
สิ่งสำคัญเลยคือถ้า ถ้าทิศทางที่ชาบี้วางเอาไว้เนี่ยคือการพัฒนาจากการซ้อมจริงๆ มันช่วยได้นะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการทำให้ทีมแกร่งเนี่ย มีแต่แค่ต้องซื้อ แต่ว่า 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 อ่า ผมจะยกตัวอย่างอย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาก็พูดว่าการซ้อมมันก็คือการพัฒนาอย่างหนึ่ง แล้วยิ่งดาวรุ่งที่มีอยู่ในทีมเนี่ย ถ้าซ้อมถูก ถูกวิธี ซ้อมให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ทำในเรื่องของ อ่า ความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันที่แบบเรื่องให้อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ ผมว่ามันช่วยเรื่อง อ่า สปิริตได้ อันนี้ให้รอดูระยะยาวแล้วกันว่าความแตกต่างระยะยาว
อืม
หนึ่ง เดือน สอง เดือน หนึ่ง ปี มัน ผมว่ามันต้องเห็นพัฒนาการแน่ ถ้าเกิดว่าเดินมาในทิศทางที่ถูกนะ
อืมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนจุดอ่อนก็ยังที่เห็นในสามเกมที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการจบสกอร์นะครับเพราะว่าตัวเลือกตัวเลือกในแนวรุกเนี่ยมันมีน้อยครับตอนนี้ต้องใช้เมมฟิสเดอปายยืนเป็นกองหน้าแค่คนเดียวนะคือสร้างสรรค์โอกาสได้เข้าพื้นที่สุดท้ายได้แต่จบสกอร์ไม่ได้ครับนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขต่อไปแล้วถามว่าต้องแก้ยังไง
อืม
บางทีการซ้อมอย่างเดียวมันไม่พอครับมันอาจจะต้องมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมด้วยแต่ก็อย่างที่โค้ชแอคบอกครับ
อืม
การลงทุนตอนนี้ของบาร์ซ่ามันก็ค่อนข้างมีจำกัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหวังพึ่งจากการวางโครงสร้างให้มันแน่นก่อนค่อยๆพัฒนาไปทีละ step ทีละ
ใช่
step แล้วก็หวังว่า
อืม
ถ้าเกิดได้เสริมทัพในผู้เล่นที่ชาบีต้องการจริงๆเนี่ย นะการเล่นหรือว่าฟอร์มเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นได้กว่านี้ด้วยนะครับ
อืม อ่ะ
ใช่นี่คือทั้งหมดครับที่เอามาฝากกันนะห้าความเปลี่ยนแปลงของบาร์ซ่านับตั้งแต่ที่ชาบีเข้ามาคุมทีมนะครับก็ก่อนจากกันเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบนึงนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็ฝาก K Plus จากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับก็เอาใจคอเกม Garena ครับเติมเงินในเติมเกม ดอท คอม ก็เลือกจ่ายด้วย K Plus รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำนะครับไม่จำกัดสิทธิ์ด้วยใช้ได้ทุกเกมครับของ Garena จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วก็พิเศษสำหรับแฟน อาร์ โอ วี ครับสามารถรับโค้ดโหลดทีม อาร์ โอ วี บน K Plus ได้ด้วยนะครับสามร้อยบาทขึ้นไปต่อหนึ่งรายการแล้วก็ K Plus เนี่ยสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะยังไงก็อย่าลืมโหลดเอามาใช้งานกันนะครับ ฝากหนังสือด้วย
อืม ครับ หนังสือครับก็กำเนิดปีศาจแดงนะครับ เล่มหนึ่งสำหรับแฟนปีศาจแดงต้อง อ่า อย่าพลาดเลยนะครับ สำหรับบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของยอดทีมที่มีเรื่องราว โอ้โห ยิ่งกว่าละครนะครับ ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ จากทีม นิวตันฮีท มาเป็น แมนยูไนเต็ด แล้วก็ฝันสลายหายนะที่มิวนิก โรงละครแห่งความฝัน Theater of Dream นะครับ แล้วก็ภาพหาดูยากอีกมากมาย สั่งซื้อได้จะตามออนไลน์ก็ได้นะครับ นี่ก็จะราคาถูกกว่าด้วย เล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อาลาดินออนไลน์ Siamsport ช็อป หรือว่า Lazada Shopee ก็มีนะครับ
ถูกต้องนะครับอันนี้คือทั้งหมดครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็กลับมาเจอกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับวันนี้ผมแล้วก็โค้ชแอ๊กลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ